เหรอ
เออ
เดี๋ยวค่อยเดินเนาะ ไปไหมล่ะ เดี๋ยวเอาแป๊บนึงก่อน อากาศชุ่มฉ่ำมาแล้วท้องฟ้าอีกแล้ว มันนี่แหละเป็นก้นหมักเบิงท้องฟ้าเด้พี่น้อง ไปย่าง เดี๋ยวรับ พร้อมจากบ้านแล้วก็จักสิแลน ทั้งสวยงาม คือนี่ฝนตก ฝนตกมาเลยออกกำลังกายแล้วจ้าเพื่อนๆ มาฟอร์มกันจังหน่อยก่อนสิไป ออกกำลังกายยามมื้อเช้า เอาป้าได้กี่รอบแล้ว
ป้าเดินวนไปวนมาอยู่แถวนี้ไม่มีเพื่อน
ประมาณนี้แหละ ยืดเส้นยืดสายแน่กันนี่นะเส้นตรงนี้ ตรงนี้แหละมันชอบตึง ตรงนี้มันชอบตึงเนาะ ไป มันก็ดีอยู่เด้พี่น้องดีกว่าเฮานอนอยู่ห้องนะอ่ะ มันก็ดีอยู่เด้พี่น้องดีกว่าเฮานอนอยู่ห้องนะ ยืดเส้นยืดสายสักก่อนพี่น้องจังแล่นบัดนี้ ยืดเส้นยืดสายสักก่อนพี่น้องจังแล่นบัดนี้ ออกกำลังกายแล้วจ้าเพื่อนๆ มาฟอร์มกันจังหน่อยก่อนสิไป ทั้งสวยงาม คือนี่ฝนตก ฝนตกมาเลย อากาศชุ่มฉ่ำมาแล้วท้องฟ้าอีกแล้ว มันนี่แหละเป็นก้นหมักเบิงท้องฟ้าเด้พี่น้อง ไปย่าง เดี๋ยวรับ
เหรอ เดียว
อันนี้ป้าน้อยไม่มา พร้อมจากบ้านแล้วก็จักสิแลน ออกกำลังกายยามมื้อเช้า อ่ะยืดเส้นยืดสายแน่กันนี่แหละเส้นตรงนี้ ตรงนี้แหละมันชอบตึง ตรงนี้มันชอบตึงเนาะ ไป เกิดดิ เมื่อวานนี่ส่วนกันอยู่เอาซ้ำนี่ละจ้า เอาป้าได้กี่รอบแล้ว
ป้าเดินวนไปวนมาอยู่แถวนี้ไม่มีเพื่อน
เอาป้าได้กี่รอบแล้ว
ป้าเดินวนไปวนมาอยู่แถวนี้ไม่มีเพื่อน
อากาศชุ่มฉ่ำมานะท้องฟ้าอีกแล้ว วันนี้หลายเป็นก้นหมักเบิงท้องฟ้าได้พี่น้อง ไปย่างเดี๋ยวรับอ่ะ อากาศชุ่มฉ่ำมานะท้องฟ้าอีกแล้ว วันนี้หลายเป็นก้นหมักเบิงท้องฟ้าได้พี่น้อง ไปย่างเดี๋ยวรับ ยืดเส้นยืดสายสักก่อนพี่น้องจังแล่นบัดนี้ ออกกำลังกายยามมื้อเช้า เหรอ
เออ
เดี๋ยวค่อยเดินเนาะ ไปไหมล่ะ เดี๋ยวเอาแป๊บนึงก่อน เอาไปสองรอบแล้วแล้วยางอ้อมนี่ อ้อมจากบ้านแล้วก็จักสิแล่น อ่ะมานี่นะ ออกกำลังกายยามมื้อเช้า เอาป้าได้กี่รอบแล้ว
ป้าเดินวนไปวนมาอยู่แถวนี้ไม่มีเพื่อน
บรรยากาศยามมื้อเช้า ผู้เพิ่นอันแล่นประจำเพิ่นมาตั้งแต่ตีห้ากว่า ยืดเส้นยืดสายสักก่อนพี่น้องจังแล่นบัดนี้
เหรอ เดียว
อันนี้ป้าน้อยไม่มาเนาะ ก็ได้คลิปนี้ละส่งเพิ่นก็ได้ที่มา สร้างเป็นเรื่องเป็นเล่าวมณีรัตน์ก็ยังคิดคอนเทนต์บ่ทันออกเนาะขอบคุณหลายๆที่รับชมจ้า พร้อมจากบ้านแล้วก็จักสิแล่น มันก็ดีอยู่เด้พี่น้องดีกว่าเฮานอนอยู่ห้องนะ อันนี้ก็ เฮาก็ย่างต่อ ต่อไปนำกันท้องฟ้ากำลังสีสวยเมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้อง ท้องฟ้ากำลัง เอาป้าได้กี่รอบแล้ว
ป้าเดินวนไปวนมาอยู่แถวนี้ไม่มีเพื่อน
ยืดเส้นยืดสายแน่กันนี่ล่ะเส้นตรงนี้ ตรงนี้ล่ะมันชอบตึง ตรงนี้มันชอบตึงเนาะ ไป ไปไกลๆก่อนมานี่ล่ะสิแล่นนำก้นแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิแล่นนำก้นแล้ว มื้อนี้ครีเอเตอร์สิมาบ่น้อครีเอเตอร์ นอนอยู่ห้องก็มีแต่เมื่อย นอนเมื่อยแหมนอนหลายก็ได้ อ๋อได้ไหมป้ามาแล้วป้าได้สองรอบแล้วแล้วย่าง ย่างไปพร้อมกัน ไปไป อันนี้ก็ เฮาก็ย่างต่อ ต่อไปนำกันท้องฟ้ากำลังสีสวยเมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้อง ท้องฟ้ากำลังออกกำลังกายแล้วจ้าเพื่อนๆมาฟอร์มกันจักหน่อยก่อนสิไป บรรยากาศยามมื้อเช้า ผู้เพิ่นอันแล่นประจำเพิ่นมาตั้งแต่ตีห้ากว่า เอาได้สองรอบแล้วแล้วย่างอ้อมนี่ อากาศชุ่มฉ่ำมาเนาะท้องฟ้าอีกแล้ว มันนี่แหละเป็นคนมักเบิ่งท้องฟ้าเด้พี่น้อง ไปย่างเดี๋ยวรับยืดเส้นยืดสายแน่กันนี่ล่ะเส้นตรงนี้ ตรงนี้ล่ะมันชอบตึง ตรงนี้มันชอบตึงเนาะ ไปประมาณนี้แหละ เกิด เมื่อวานนี่ส่วนกันอยู่เอาซ้ำนี่ละจ้า อากาศชุ่มฉ่ำมาเนาะท้องฟ้าอีกแล้ว มันนี่แหละเป็นคนมักเบิ่งท้องฟ้าเด้พี่น้อง ไปย่างเดี๋ยวรับ วันนี้ป้าน้อยไม่มา อากาศชุ่มฉ่ำมาเนาะท้องฟ้าอีกแล้ว มันนี่แหละเป็นคนหมักเบิงท้องฟ้าเด้พี่น้อง ไปย่าง เดี๋ยวรับเนาะ ก็ได้คลิปนี้ละส่งเพิ่นก็ได้ที่มา สร้างเป็นเรื่องเป็นเล่าวมันนี่รัดก็ยังคิดคอนเทนต์บ่ทันออกเนาะขอบคุณหลายๆที่รับชมจ้า มันก็ดีอยู่เด้พี่น้องดีกว่าเฮานอนอยู่ห้องนะอ่ะเออดิ เมื่อวานนี่ส่วนกันอยู่เอาซ้ำนี่ละจ้า เออดิ เมื่อวานนี่ส่วนกันอยู่เอาซ้ำนี่ละจ้า เหรอ
เออ
เดี๋ยวค่อยเดินเนาะ ไปไหมล่ะ เดี๋ยวเอาแป๊บนึงก่อน เหรอ วันนี้ป้าน้อยไม่มาสวยงาม คือนี่ฝนตก